เดี๋ยวจะพาไปดูป่านะคะทุกคน ป่าท้ายสวนนะคะ ป่าที่เหลืออยู่หย่อมเดียว ที่เราเหลือไว้นะคะ นี่ให้ดูดอกพลับพลึง พลับพลึงป่า สวยไหม ดอกเสี้ยว เสี้ยวกำลังจะออกดอกนะคะ มันขึ้นหย่อมเดียวนะ นี่คือป่านะของเรานะคะ ที่เหลืออยู่น้อยนิด ถ้าเห็ดออกก็จะออกตรงนี้แหละเด้อ ตรงนี้เป็นที่รับน้ำนะคะ น้ำจาก สวนลงมาก็จะลงมาตรงนี้นะคะ แล้วก็จะไหลไปฝั่งนู้น ก็จะเข้าไปทางคลอง ทางฝั่งนู้นค่ะ <coughs> เดี๋ยวเราจะข้ามไปฝั่งนู้น จุ๊บ อากาศอ้าวๆนี่ มีเห็ดนะทุกคน อันนี้ผักอีลอก ผักอีลอก ผักอีลอก กำลังเกิด เรามาถางไว้ตั้งเรามาถากให้เขามาถากถางไว้มันจนเดินเข้ามาได้ไง เดินเข้ามาสะดวกเลยตอนเนี้ย แต่ทีเนี้ยต้นพวกเนี้ยมันจะโตขึ้น มันก็จะ รกนะ พวกต้นหนามอ่ะ ต้นหนามต้องไม่ให้มันโตอ่ะ ต้องเอาเครื่องตัดหญ้ามาเดินตัดมัน
ไม่ต้องว่าอย่างนี้นะบัว
ฮะ
แต่เรื่องมีแต่หิน
ไม่ใช่ตัดต้นพวกเนี้ย ต้นที่แบบต้นหนามอ่ะ เนี่ยต้นอย่างเงี้ยเนี่ย ตัดสูงๆดิ เพราะว่ามันไม่ได้ร่มเงา มันก็ไม่ค่อยโต ต้นใหญ่มันบัง
ถ่ายตรงเถาวัลย์เนี่ยสวย
ถ่ายละ
ลำธาร
เนี่ยต้นหนามเนี่ยอย่างเงี้ย ต้นหนามเงี้ยเป็นปัญหา แต่ถ้าเกิด อันเนี้ยมันก็จะไม่ค่อยโตแล้วพอเราได้ตัดทีหนึ่งแล้ว มันจะโตไม่ทัน มันไม่ได้แสงไง โตได้ประมาณนี้แหละ โตได้ประมาณนี้เพราะมันไม่ได้แสง
พวกคุณล้อมได้มันล้อมไปนะโอ้ติดหินมัน
เพราะข้าง ล้อมไม่ได้ ไม่ควร ไว้นี่แหละ ป่าเต็งรัง อันนี้ต้นอะไรวะเนี่ย พยุงไหม อันนี้ประดู่ นั่นประดู่ อันนี้ต้นลัง อันนี้ด้านบน เป็นเรื่องอย่างเงี้ยกล้อง ปะ
เราม้วนเก็บสายเองเนาะ วันละ10ร่องก็ได้
ใช่ เดี๋ยวตอนเย็นก็มาเก็บ
ตอนเย็น สักชั่วโมงหนึ่ง
ใช่
แล้วไหนเอาแค่นั้นพอ
เนี่ยตรงเนี้ยเอาไล่จากแค่ง่ายๆก่อน ข้างบนเนี่ยลงมา ไล่จากฝั่งข้างบนลงมาก่อน
แต่ฉันอยากเวลาจากหัวนี่มันลงมาเลย
แล้วแต่ตรงไหนก็ได้ ฝั่งใดฝั่งหนึ่ง ข้างในนี้เย็นมากเลย แต่เห็ดยังไม่ออกนะ เพราะมันฝนเพิ่งหยุดไป แต่ถ้าเกิดมัน ฝนไม่ตก แล้วมันอ้าวๆอ่ะ นั่นแหละ เหลือประมาณ ป่าตรงนี้เหลือประมาณถึงไร่ไหมเธอ ไร่กว่า มันไม่เกินประมาณ2ไร่นะ ป่าเหลือไว้ประมาณ2ไร่ นี่น้ำมันจะไหลลงมาตรงนี้ ไหลลงไหลลง อุ้ยอุ้ยล้ม